อ่ะเขี้ยว ยิ้มหน่อยจิ หน้าเหมือนซาลาเปาเลยหนู ในหน้าหนูเหมือนซาลาเปาเลย ตอนนี้ระเบิดลงหนูนะ เรากำลังต้มน้ำอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะอาบน้ำให้หนูอูลูน เราจะอาบน้ำให้หนูอูลูน ใช่อาเป่าคโล หนูอูลูนมีความสุขมากเลยนะครับ ทิ้งระเบิดไปแล้ว ทิ้งบอมแล้ว เนี่ยพ่อก็จะได้เผี้ยวระเบิดลูกแล้วนะ ยิ้มหน่อย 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 ยิ้มหน่อยจี้ ยิ้มหน่อยจี้ อะเขี้ยวหน่อยสิลูก อะเขี้ยวหน่อยเหรอลูก อะเขี้ยว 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 นั่นหยังบ่ได้เลย นอกจากนอน <laughs> ปิ้นเหรอ ปิ้นโชว์เหรอ ปิ้นโชว์เหรอครับลูก หนูปิ้นโชว์เหรอลูก ปิ้นโชว์เพื่อนๆ หน่อยสิ ปิ้นโชว์หน่อย นั่นแหละ ปิ้นแล้ว ปิ้นแหละ ปิ้นโชว์อะ ปิ้นโชว์ ปิ้นโชว์อะ ปิ้นโชว์หน่อยอะ <laughs> อันนี้จะ 3 เดือนแล้วเนาะ แหม 4-5 วันจะ 3 เดือนแล้ว ยังอยู่ที่เดิม ไปไหนบ่ได้ เอาวางไหนอยู่หั้น หนูยังเอาวางไหนอยู่หั้นเหมือนเดิมมั้งปะครับ ใช่ไหม ใช่ไหม <laughs> เอาวางไหนอยู่หั้นเหมือนเดิมเลยนะ โอเค เดี๋ยวไปเผี้ยวระเบิดก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปเผี้ยวระเบิดหนูไอรินก่อนนะ สวัสดีเพื่อนๆ ก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย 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 บ๊ายบาย